อ๋อครับนี่เป็นคลิปวิดีโอนะครับ
ซื้อมาป้าแดก
ช่วงคลิปวิดีโอ อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับนี่ก็ดอกหญ้าวันนี้ก็มาเยือนที่ซุ้มนะครับ วันนี้จะจะคุยเรื่องอะไรครับวันนี้
สาระ เอ่อเอ่อบอเรื่องไร้สาระบอไร้สาระเด้
วันนี้จะเสียงในฟิล์มสักหน่อยนะครับนะออกเป็นแนวอีสานบ้านเฮา
เรื่องราวกระทบไม้
อ่า
กระตบมา
อ่า
สารคดี อี พี อี พี ที่ไหน อี พี ที่ที่เจ็ด
ที่เจ็ดนะครับนะ
อ่าอู้จะอู้จะว่าอันอันอัน
ถ้าเป็นงวดที่แล้วก็เต็มเต็มเลยเจ็ดเจ็ดนะครับนะ
เต็มตีนครับผม
เต็มตีนครับเต็มตีนเจ้ามือไปครับ
โว้จะว่าจะส่วนอันท้ายต่อว่าอันอันกำลังเฉียดไก่อยู่ว่าจังลังคั่วไก่นี่วะ
อ่า ดอกแก้ววันนี้เมนูจะทำอะไรให้
ฮะ
เอฟ ซี กินกันบ้างครับวันนี้
โอ้ยเอาแบบสดแบบดึงหูบ่ออก
โอ้ดึงหูบออกเลยนะครับนะ
บ่ออกเลยล่ะครับแสบแห้ง
ถ้าดึงหูออกอีกถึงกับพิการ
ฮะ เอ้ย
หูมีครับผมนี่ก็แอปเลิฟเรานะครับ วันนี้ก็
แสบ
ซอยใหญ่เลยครับ เหมือนจะซ้อมยังไงก็ไม่รู้
เพิ่งกลับมาจากบ้านครับ
เอากลับมาจากบ้านนะครับ ซ้อมนะ ก็ก็มีการ
เดี๋ยวนี้ก็ต้องเจอศึกหนักอีก
ซ้อมซอยครับ
เอ่อรู้สึกว่าช่วงนี้ก็เศร้าๆหน่อยไม่เป็นไรครับ
อีพีนี้อย่านานนะครับ
ผ่านไป
อี พี นี้คือ
อ่า
อี พี นี้โหดนิดนึงครับครัวไก่ครับผม
โอ้ตัวไก่
ทฤษฎีครัวไก่เรานี้เราจิ้มก็อร่อย
โอ้ ทฤษฎีการสร้างอะไรนะครับ เป็นเขาเรียกอะไรนะ
อะ
passive อะไรนะ
passive income
income มันมันคืออะไร
กับ active income
มันต้องทำอะไรครับการเกษตรเกี่ยวกับเกี่ยวกับพวก
การเกษตรเกี่ยวมันมันต้องให้คือระบบนิเวศอ่ะ
อืม
ให้มันช่วยเรา
อ๋อไม่ไม่เหมือน เอ็ม แอล เอ็ม อะไรพวกนี้ไม่ใช่นะครับ
ก็ก็
ลง
ขายตรง
มันคล้ายๆกันแต่ว่าเราใช้ระบบเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับทฤษฎี
ลงไปใน Facebook เลยนะ บ่ต้องลง YouTube ลง Facebook น้ำ
ของไอ้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพราะทุกวันนี้อาหารการกินมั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 นลำบาก
อ่า อ๋อ ลำบากตรงไหนครับเนี่ยเห็นไก่ไหมลำบากไหม
เอออันนี้อันนี้เราไม่ลำบากลำบากมันเนี่ยไม่ลำบากแต่พรุ่งนี้ลำบากไม่ไม่มีอะไรกินพรุ่งนี้
อ๋อ ลำบาก
อันนี้เราไหนครับเนี่ย
เราไหนครับบอกไป
บอกบอก
บอกบอกด้วย
เออเรานี่ผมมากินประจำเราจิ๋ม
อ่า
เนื้อแน่น
เนื้อแน่นนะครับนุ่มนะ
ครับผม
บอก เค เอฟ ซี ด้วย
ฮะ
อ่าครับ
เนื้อแน่น เค เอฟ ซี ก็รีบเข้ามาเลยไม่งั้นหมดก่อนนะ
อ่า
อร่อย
อร่อยนะครับนะ
เรานี่เราจิ๋มผมกิน
เต็ม
ฝาก
ประจำ
ฝากบอกเอเขาด้วยเออยู่ไหนตอนเนี้ย
อ่า
เออเออ่างมาด้วยเข้า
เอมาด้วย
อ่า
มา
เออ้ำมาด้วย
อ่า ตัวเอฟ
เออ
ซี ด้วย
เอฟ ซี เข้ามาเดี๋ยวจัดให้จัดหนักให้
อ่า แล้วดูดูพวกพวกที่เหลือๆนี่เป็นยังไงบ้างครับดอกหญ้าเช่นตัวนี้เป็นไง
ก็เนี่ยมันยังไม่โต
อ๋อยังไม่โตนะครับเนี่ย
ยังไม่โตรอสักพักรอสักพัก
แล้วอย่างอย่างสองตัวนี่เป็นไงครับดู
ฮะ
อันนี้อันนี้ของอันนี้ของแอปนะตัวเนี้ย
แล้วเป็นไง อ่าเป็นยังไงบ้าง
เอาของแอปเหรอ
อ่า
อ่า
เอาไว้ก่อนงั้นรอรอเช็คก่อนเช็คความพร้อมเช็คประวัติว่าเออผ่านไม่ผ่าน
อ๋อ รอ รอเช็ค อ่า ไม่ผ่านไม่ผ่าน
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ผ่าน
ผ่านไปเลยนะครับนะ
ก็คือนี่แหละไอ้พวกไม่ผ่านก็อย่างเงี้ยแหละไอ้พวกตัวเจ้าของเนี่ยโอ้เก่งเก่งเก่งตัวกันแบบกับไปตัวหมูน้ำแบบโอ้เก่งมันเก่งมากเลยนะเพื่อน
หรือยังไง อ้าว อ๋อ เออ เออ
เนี่ยกูดูกูเล่นดูเห็นไหม
เออ
ยาวขนาดนี้ไหมของของพี่ยาวขนาดนี้ป่ะ
โดนเขาแดก เออกรกรณีนั้นจะพึ่ง อี พี นั้นจะพึ่ง
เออ นี่ เอฟ ซี ก็ถือน้ำมานะ
เนี่ย
เค เอฟซี
ครับวันนี้
นี่
ไหน
วันนี้ก็มาจัดเต็มไป
เออเสนามา
วันนี้ยังไม่ได้เติมเหล้าเสือนะครับเหล้าเสือรออีก เอฟซีคนหนึ่งจะซื้อเข้ามา
เราเสือลอยไป เอฟซี จะพึ่งจะพึ่งแป๊บแป๊บเราเสือ
เอาแล้วแล้วยังไงต่อครับการเกษตรที่เลี้ยงอะไรนะ
นะ
ฝากบอกเอด้วยบอก
การเกษตรทฤษฎีเราต้องสร้างอุณหภูมิของพื้นที่ดินแล้วก็ต้องมีมีโคกมีหนองมีนาโมเดล
อ่า เออ โมเดล
อ่าต้องมีสระ
โมเดลโมเดลลิ่งเหมือนพวกเป็นนางบงนางแบบเลยอ๋อคนละอย่างนะครับนะ
เอาคนละอย่างคนละอย่างโมเดลลิ่งคนละอย่างกัน
คนละคนละโมเดลนะครับเนี่ย
คนละแนวคนละโมเดล
อ๋อ
แต่ว่าเราต้องสร้างพื้นฐานการเกษตรการเกษตรเนี่ยเราต้องอ้อมไว้คือมีมีพื้นที่หนึ่งไร่เรา
อืม อ่า อ้อมหรือล้อมเอาสักอย่าง
ทั้งอ้อมทั้งล้อมอ่ะคล้ายๆกัน
เออเอาเอาเสียงในฟิล์มเลยดีกว่าต้องต้องอ้อมแบบไหน
มันต้องอ้อมมันต้องอ้อมมันต้องสร้างกำแพงไว้
เออ อ้อมสุนิสาสุบุญสังไอ้แมนบอมันมัน
มันหนักเด็กกำแพง มันบ้าบ่มันคนละอ้อมโอ้ยนอกเรื่องที่หมายเลย
อ๋อคนละอ๋อตัวนั้นเออเอา
มันคนละอ้อมยังวะ
อ๋อคนละอ้อมกัน
อ้อมนี่คือหมายถึงว่า
มียาแหลกนี่พอ
อ้อมร้านคาราโอเกะนี่ได้บ่
เอาตามอีก
อ่าอ้อมร้านคาราโอเกะปากซอยได้บ่
ตามตะไคร่มันออกมันน้ำออก
คนคนเดียวกันบ่
ฮะ
คนเดียวกับอ้อมเดียวกันบ่ที่อยู่คาราโอเกะนี่ปากซอยนี่อ้อมเดียวกันบ่
โอ้อ้อมนั่นบ่
ที่ที่เราถึงมาเสิร์ฟบ่อยๆอ๋ออ๋อคนละอ้อมนะครับนะ
โอ้น้องอ้อม น้องอ้อม คนละอ้อมคนละอ้อม
อ๋อ
น้องอ้อมมันก็จะจัดอยู่
เออจัดอยู่
แต่ว่าเขาบ่ให้จัดที่จังใดได้
ที่ว่าจัดจนใส่ติงแตกอะนะ ขนาดนั้นเลยนะ
โอ้ยก็นักแน่แหละครับถ้าเจอ้ผมก็นักนักแน่
โอ ย นี่ดอกหญ้าไม่ใช่โม้ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้อะไรนะครับนะ
ฮะ
เจ้ามียา
ต้อง
เป็นเรื่องจริงนะ
อย่างดีวะคอยถามเนี่ย
ขึงขึนขึนขึน
ยาอย่าง
เอาต่อต่อเอาเข้าเรื่องดีกว่าแล้วเกษตรไปถึงไหนฮะ
ฮะ เกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยจริงๆแล้วมันต้องให้ให้
อ่า
คือ ถ้าหลักจริงๆถ้าคุยกันต้องคุยกันจริงจังตอนนี้มันมันมันยังยังไม่รู้เรื่องเพราะว่ามัน
นี่เซียนแนบก็ฟังแบบซาบซึ้งนะครับหน้าตานี่แบบบอกเลยครับว่าซึ้งมากนะครับ
บุญบุญไม่ไม่อยู่แล้วรถใช่ไหม
เข้าใจ ครับอ่า เอายังไงต่อครับทีนี้
เดี๋ยวมันต้อง
มาเดี๋ยวได้ยังไง
คุยกันจริงจัง
นี่ก็ต้องต่อเนื่อง
ฮะ
เอฟ ซี ก็รอกันเยอะแยะน้ำล้างสิครับดอกหญ้าครับรอน้ำสิครับน้ำเดินมานี่ก่อน
น้ำไม่ทันแล้วครับ
มาน้ำก่อนครับดอกหญ้าน้ำก่อนอะไรของดอกหญ้าน้ำก่อน
ไปล้างที่ดีพี่ยาโอ้ย
เดินมานี่โอ้ยคนซกมกเลยก็จะซกมกให้เกือบแล้ว ขันน้ำก็มีไม่ตักนะครับนะมือปัดลงไปอีกเอา เอาไปเอาต่อถึงไหนครับ
กรณีอ้อม
อ้อม
คือพื้นที่หนึ่งไร่เนี่ย
อืม
คุณทำการเกษตรเนี่ยพื้นที่หนึ่งไร่
อืม
หนึ่งไร่คุณต้องทำโคกเป็นหนองเป็นอะไรให้พื้นที่ของของหนูอยู่
เป็นโคกเหมือนโหนกนูนอะไรประมาณนี้ป่ะ
เออเออเป็นเหมือนเป็นโพนอ่ะเป็นโพนแล้วก็ทำเจาะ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 ให้เป็นรูให้คืนมีหนูอยู่
อ๋อเป็นโหนกโหนกขึ้น อ๋อมีหนูอยู่
เอ่อมีหนูอยู่แล้วก็เลี้ยงไส้เดือนก่อนอันดับแรกเลี้ยงไส้เดือนให้เยอะๆ
นูน เลี้ยงไส้เดือน อืม
ทำเอาจุลินทรีย์ห้ามใช้สารเคมีเด็ดขาด ทำจุลินทรีย์ทำจุลินทรีย์ให้มันให้ให้ให้ดินอ่ะมีจุลินทรีย์
อืม
ให้มี ไส้เดือน
โอ้
ทำเป็นให้มีไส้เดือนให้มีอาหารอาหารของกบของเขียดของอะไรของอึ่ง
อืม
เฮ้ย
แล้วก็ทีนี้ก็
ถึงบ่เตะมัน
แล้วทีนี้ก็อ้อมกำแพงเนี่ยกำแพงปูนอย่างเงี้ยกำแพงปูนไว้ประมาณสองเมตร
บ่เตะเลย บอกไม่ได้ตีไงเพี้ยวในเต็มนอกดีนะเนาะ
แต่หนักหน่อย อ้อมกำแพงปูนสองเมตรแล้วก็ปล่อยพวก
นี่สัก
เขียดน้อยอึ่ง
ทำด้วยครับไม่งั้นไม่ได้กินช้าก็คุยไปด้วย
พวกเขียดน้อยพวกอึ่งลงไป
เออ
ใส่ลงไปแล้วก็เฮ็ดพื้นที่ให้มัน ให้มันมีที่อยู่อ่ะมีที่อยู่ก็คือเอาฟางมาห่มฟางห่มดิน
อืม
ฟางห่มดินแล้วก็ใบไม้ห่ม ใบไม้ห่มแล้วก็เทจุลินทรีย์ อี เอ็ม ก็ได้จุลินทรีย์จอมปลวกก็ได้ จุลินทรีย์อันอันอันนี้ใส่ให้ดินให้ดินมันดำ ให้ขี้กระเดือนมันอยู่แล้วสร้างขี้กระเดือนแล้วพวกนั้นมันก็จะกิน
อืม
กินพวกขี้กระเดือนนะขี้กระเดือนขยายตัวแล้วก็กินขี้กระเดือน แล้วมันก็ใหญ่สมมุติว่าได้อึ่งแสนโตนี่บ่อึ่งขายตัวละห้าบาทก็รวยล่ะ ห้าแสน
บ้าที่ไหนจะไปซื้อครับตัวละห้าบาท
โอ้ยกรณีอึ่งช่วงนั้นสิบ่เห็นเขาขายโลละสองร้อยสามร้อยนั่นบางครั้งอึ่งไข่เขาขายโลละสี่ร้อย
อ๋อ อืม
เห็นอยู่บ่ ช่วงหน้าอึ่งมานั่น
อืม
อึ่งเผาอึ่งยางนั่น
อืม
นั่นละ พอคนมันขาดแคลนอาหารทุกมื้อนี่
อืม
เขาต้องหาอาหารให้เขาเพราะอึ่งแต่สมัยก่อนมันหลายเขาบ่ขายกันขายโลละสามบาทก็ยาก
อืมอืม
เดี๋ยวนี้โลละสามสี่ร้อยแล่นตำกัน
แล่นตามกันรถเบรกบ่ทันเป็นบ่ครับ
เออครบ เออเบรกท่านบ่ท่านคือว่ามันมันอยากได้อึ่งคือคนเขาแถวซื้อ iPhone นี่ล่ะ
อ๋อ
อ่ามันมันหาอาหารยากซุมื้อนี่เห็นบ่
อืม อืม
เห็นบ่โรคโควิดมาเห็นบ่ล่ะ
โควิดนี้เป็นยังไงบ้างครับโควิดโควิด
ฮะ กรณีโควิดก็เรื่องของโควิดไปเพราะว่าพวกโควิดพวก
เอ่อตอนนี้เกษตรก่อนดีกว่า
พวกกรุงเทพก็อยู่บ่ค่อยได้ล่ะซุมื้อนี่เห็นบ่ล่ะอาหารการกินสำคัญเห็นบ่ล่ะ
นี่ก็ เซียนแอปเลิฟของเราก็บันทึกไปด้วยนะครับนะ
จะโทรหาอาจารย์ครับ
เอฟ ซี ของเขาอ่า
โทรอาจารย์มากินต้มไก่
อ่า
อืม
ยังไงต่อครับ
หืม
ยังไงต่อ
ก็นั่นแหละ ทำเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะทฤษฎีคืออาจารย์โจรอ่ะให้ดูเขา
อืม
ดูอาจารย์โจรจันไดอ่ะ
โดนจันได
อืมหลักๆแล้วอ่ะ
เอาวันนี้ดอกหญ้าเฉยๆยังไงก็ไม่รู้คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะยังไม่ได้เติมนะ
อ่าแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนเพราะว่ามันยังไม่ได้เติมเหล้าเสือสักหน่อยนึง
เราต้องเติมเหล้าเสือสักหน่อย อ่าเอาบอกลาบอกลา เอฟ ซี หน่อยครับชูมือหน่อย อ่าโอเคบ๊ายบาย